สวัสดีครับ มาดูการบ้านสถิติกันนะครับ มีแค่สองข้อเท่านั้นเองนะ นี่แค่เริ่มต้นนะครับ แต่ต่อไปก็อาจจะมาเยอะนิดนึงนะครับพี่พี่พิมพ์ก็ อาจจะมาติวให้ เป็นวิดีโอบ้างนะครับ หรือว่าบางทีก็ถ้าไม่มีเวลาก็อาจจะไม่ได้มาเป็นวิดีโอเนาะโอเค ก็ ถ้าว่างก็จะมาช่วยติวนะครับ เริ่มจากข้อหนึ่งเลยนะกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีดำสี่ลูก สีขาวสามลูก นั้นรวมเป็นเจ็ดลูกนะครับ สุ่มหยิบลูกบอลพร้อมกันสองลูก จงหาความน่าจะเป็นที่กขคงนะ ก็จะมีเหตุการณ์นะครับ ก็หยิบได้ลูกบอลสีดำทั้งสองลูก ขอหยิบสีขาวทั้งสองลูก ขอหยิบได้สีต่างกัน งอหยิบได้สีเดียวกัน อันนี้อย่าเพิ่งคิดถึงตรงนั้นก่อนลูก คือหาความน่าเป็นหนูต้องคิด ลักษณะการทดลอง แล้วก็คิด sample space ก่อนนะ ก่อนที่จะมุ่งไปที่เหตุการณ์นะครับ อ่ะ ก็ลักษณะของการทดลองนะครับผม เป็นการสุ่มนะครับ จากในกล่องใช่ไหมมีเจ็ดลูกสุ่มมาแบบ ไม่ใส่คืน นะ อันเนี้ย เอ่อเราต้องรู้นะครับ ถึงเขาจะไม่บอกนะ ต้องรู้ว่ามันเป็นการสุ่มแบบไม่ใส่คืน โดยที่มีจำนวนเริ่มต้นจำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือ ทั้งหมดมีเจ็ดนะครับ แล้วก็เลือกมา อ่าเลือกมาสองแบบนี้คือไม่ใส่คืนนะ เห็นเห็นเลขเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลูกศรชี้ แล้วก็เลขที่เราเลือกที่เราสุ่มมานะครับ ก็คือเจ็ดเลือกสองแบบไม่ใส่คืนนั่นเอง อ่าทีนี้การสุ่มแบบไม่ใส่คืนโดยมีเลขเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ว่ามันมีสองลักษณะ นะ เออถึงคนไม่ติวก็ต้องไปอ่านมา หรือต้องเรียนในห้องนะ ต้องรู้ว่ามีสองลักษณะ นะครับ ก็คือ เอ็น พี อาร์ กับ เอ็น ซี อาร์ ก็คือสนลำดับกับไม่สนลำดับ แบบนี้ คือไม่บอกว่าทีละลูกนะ เออคือพร้อมกันสองลูกคือไม่สนลำดับนั่นเองนะครับ ไม่สนลำดับจะเป็น เอ็น ซี อาร์ นะครับ โดยที่เขาจะ ใช้ เป็นลูกเอ่อเป็นเครื่องหมายวงเล็บแบบนี้นะครับ วงเล็บแนวตั้งยาวๆนะฮะ แล้วก็มีเลขบนกับล่าง ข้างบนเป็นเลขจะเป็นเลข เริ่มต้นที่มีแล้วข้างล่างจะเป็น R นะครับ เออข้างล่างจะเป็นเลขที่เลือกนะ ฉะนั้น ลักษณะนี้ครับก็คือเจ็ดเลือกสองฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ คำนวณนะครับ เราวิเคราะห์แล้วแล้วเราก็จะคำนวณ sample space นะครับจำนวนสมาชิกของ sample space จะมีค่าดังนี้นะครับ ก็คือ เจ็ดเลือกสองแบบนี้ฮะนะเลขข้างบนจะเป็นเลขที่มีทั้งหมด เลขข้างล่างจะเป็นเลขที่เลือกนะครับนี่คือ S sample space คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด การคำนวณ จริงๆแล้ว อันเนี้ย ไอ n เลือก r n เราอ่านว่า เอ็น ซี อาร์ นะลูก นะ เอ็น ซี อาร์ คือมันสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือ อ่า เอ็น ซี อาร์ แบบนี้ นะไม่คืนไม่สนลำดับไม่คืนไม่สน นะแต่ว่าอาจารย์จะนิยมเขียนเป็นวงเล็บนะครับ n เลือก r แบบนี้นะเพราะว่ามันจะต่อไปมันจะแบบ มันจะใช้สะดวกสำหรับโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นนะทีนี้ไอ้ตัว เอ็น ซี อาร์ เนี่ยครับ มันมีฟังก์ชันของมันนะ เรียกว่าเป็นเป็นสูตรของมันนะในในใบสูตรก็เขาก็จะให้มานะ ก็คือ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact คูณ r fact นะเออดูดูยากนิดนึงนะแต่สูตรเนี้ยเรามักจะไม่ใช้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องคิดเลขมีปุ่ม เอ็น ซี อาร์ ฉันไม่ต้องนะครับไม่ต้องไม่ต้องแทนสูตรตามนี้นะใครอยากแทนก็ก็ได้นะ แต่ ไม่จำเป็นนะครับ ฉะนั้น sample space นะครับเจ็ดเลือกสองหรือ เจ็ด ซี สอง เนี่ย เครื่องคิดเลขเนี่ยจะมีปุ่ม เอ็น ซี อาร์ นะอันนี้เป็นเป็นแอปพลิเคชันนะครับแต่ว่าเครื่องเครื่องคิดเลขที่จะใช้สอบอ่ะก็ก็จะมีปุ่ม เอ็น ซี อาร์ ด้วยเหมือนกันที่อาจารย์จะให้เราเข้าไปใช้ได้นะครับ เอ็น ซี อาร์ ก็คือมันจะอยู่ตรง อ่าเป็น shift ต้องกด shift นะครับ แต่กดเลขก่อนเจ็ด shift นะครับ เอ็น ซี อาร์ สีเหลืองตรงนี้ครับ ซี สอง ครับแล้วกดเท่ากับได้ยี่สิบเอ็ดฮะ นี่คือนี่คือวิธีคิดนะครับ sample space ของการทดลองนี้ก่อนนะ เออมันต้องค่อยๆทีละขั้นนะครับเราต้องแบบว่าไม่ข้ามขั้นนะ อ่าได้ sample space แล้วใช่ไหมครับ เอ่อยี่สิบเอ็ดคือ เอ็น เอส นั่นเองนะครับ อ่าเป็นจำนวนของ sample space โอเคนะทีนี้เราจะมาเริ่มดูเหตุการณ์ของแต่ละข้อนะครับอย่างข้อกอนะ ขออนุญาตขั้นนิดนึงนะฮะ อ่าข้อกอเนี่ยเหตุการณ์ที่หยิบได้ลูกบอลสีดำทั้งสองลูกนะฮะ หยิบได้ลูกบอลสีดำทั้งสองลูก อ่ะกอทีเนี้ย เราต้องคิดอีเวนต์แล้วครับเป็นเหตุการณ์ ก็คือเป็น เอ็น อี จำนวนเหตุการณ์ครับ จำนวนสมาชิกของเหตุการณ์ อ่าเงื่อนต้องเป็นไปตามเงื่อนไขว่าต้องเป็นสีดำทั้งสองลูกเราใช้ เอ็น ซี อาร์ ในการเลือกเหมือนกันครับ อ่า แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะ สีดำทั้งสองลูกเลขข้างบนจะเป็นเลขที่มีเลขข้างล่างจะเป็นเลขที่เลือกนะครับสีดำมี สี่นะครับเลือกมา สอง นะครับเขากดได้เลยฮะสี่ สี่ สอง สี่ชิป สี่ สองนะฮะเท่ากับหก อ่ะ ใครตอบหกคือผิด <laughs> ใจเย็นนะยังไม่เสร็จครับผมถูกต้องแต่ยังไม่เสร็จนะ เอ่อโจทย์ถามความน่าจะเป็นใช่ไหมครับความน่าเป็นเนี่ย อ่าก็คือ probability of event นะครับเขียนแทนด้วย พี อี นะ สูตรของมันนะครับ พี อี จะมีคุณสมบัติเท่ากับ N E ส่วน N S นะครับ อ่าก็คือจำนวนสมาชิกของ event เหตุการณ์ที่สนใจหารด้วยจำนวนสมาชิกของ sample space คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น หก ส่วนด้วย ยี่สิบเอ็ด นะฮะหกหารยี่สิบเอ็ดนั่นเอง ใครตอบหกคือผิด เพราะว่าความน่าเป็นจะต้องไม่เกินหนึ่งนะครับ ใครเกินหนึ่งคือรู้เลยผิดนะผิดแน่นอนสองส่วนเจ็ดก็คือสอง ศูนย์จุดสองแปดห้าเจ็ดนะครับ ศูนย์จุดสองแปดห้าเจ็ด นี่คือคำตอบครับ แล้วก็ความน่าจะเป็น ไม่ต้องมีหน่วย นะครับ เนี่ยตอบแล้ว นะ พอเฉลยแล้วรู้สึกง่ายถูกไหมแต่แต่ว่าถ้าทำเอง มันจะยากมาก เพราะว่า มันนึกไม่ค่อยออกใช่ไหมครับอ่ะข้อกอแล้วนะ ต่อไปข้อขอบ้างนะครับ คือ สถิตินะครับ ต้องฝึกครับ ต้องฝึก ฝึกให้มี skill ฝึกให้มี sense มันไม่สามารถที่จะจำไปสอบได้นะครับ ใครที่ ประมาทนะระวังนิดนึงเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปอ่านใกล้สอบไม่ได้นะครับ เออพี่ติวก็จะบ่นไปเรื่อยนึกออกไหม เพราะห่วงนะฮะนี่เป็นห่วงนะ อ่าข้อขอนะครับ ความน่าเป็นที่หยิบได้ลูกบอลสีขาวทั้งสองลูกอ่าก็มาดูเหตุการณ์นะครับ สีขาวทั้งสองลูก เอ็น อี ครับ เอ็น เอส ใช้อันเดิมนะคิด เอ็น อี ใหม่ เอ็น อี ทีนี้น่าจะพอทำได้ ถ้าทำข้อกอแล้วเข้าใจนะ ข้อขอหนูจะทำได้ เห็นปะ เออ งั้นข้าม <laughs> ข้ามเลยซีเรียส คิดเอง เห็นปะ คือเราไม่ป้อนให้ทั้งหมดนะฮะ นี่คือการติวนะครับ เราไม่ใช่ไม่ใช่มาเฉลยให้ลอกนะ ไม่ได้มาให้ลอก นะ แม้หลายคนอยากจะลอกก็ตาม ไม่งั้นเดี๋ยวอาจารย์ว่านะว่าไม่ยอมให้น้องคิดอะไรอย่างนี้ อ่ะคิดเองข้อขอนะฮะทำเหมือนข้อกออ่ะ นะถ้าข้อกอเข้าใจข้อขอก็เข้าใจ อ่ะต่อไปข้อคอนะครับ ความน่าเป็นที่ หยิบได้ลูกบอลสีต่างกัน มีสีต่างกันคือสองมีกี่ลูกนะสองลูกใช่ไหม เอ่อสองลูกต้องเป็นสีต่างกันคือต้องไม่เหมือนกันนั่นเองครับ อ่าก็แปลว่ามีอะไรมีดำหนึ่งขาวหนึ่งนั่นเอง แบบนั้นอีเวนต์นะครับ นะครับก็ใช้ เอ็น ซี อาร์ นั่นแหละครับใช้วงเล็บนี่แหละ นะ แต่ ก็ก็เลือกถูกไหมครับเราจะเลือก ดำมาหนึ่งนะครับแล้วก็ขาวมาหนึ่งลูกพอต้องเป็นสีต่างกันนะครับดำมีเท่าไหร่ครับ ลืมดำมีสี่ ดำมีสี่เลือกมากี่ลูกครับหนึ่งฮะสี่เลือกหนึ่งทีนี้มันก็ยังไม่ครบถูกไหมครับมันต้องมีขาวอีกหนึ่งลูกก็ใช้อีกวงหนึ่งครับ เอ็น ซี ไอ อีกวงหนึ่งอ่าเลือกสีขาวครับขาวมี สามเลือกมา หนึ่งครบแล้วถูกไหมพอครบแล้วจับคูณกัน นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ เดียวกันนะครับ ให้คูณกันนะครับ มันมีก็คือเป็นสองขั้นตอนต้องคูณกันนะ ก็คือ สี่ ซี หนึ่ง คูณ สาม ซี หนึ่ง นะ สี่ ชิป ซี หนึ่ง คูณ สาม ชิป อ้าวไหนชิปไม่ขึ้นชิปหายนะครับ ขอโทษ เอ่อสาม ซี หนึ่งนะครับเท่ากับสิบสองนะเฮ้ยถ้าถ้าผิดก็บอกด้วยนะ เออเท่ากับสิบสอง เอ็น อี เท่ากับสิบสองครับใครตอบสิบสองเลยไหมครับ ไม่ใช่นะ ต้องหาความน่าจะเป็นนะครับ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับก็ ไม่ต้องเขียนสูตร เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ก็ได้ครับแต่ต้องจับหารกันนะเอาสิบสองตั้งหารด้วย ยี่สิบเอ็ดใครเอายี่สิบเอ็ดตั้งหารได้ไหม ไม่ได้นะครับถ้ายี่สิบเอ็ดตั้งหารคือเกินหนึ่งถูกไหมครับไม่ถูกนะ สิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับ ได้ ศูนย์จุดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ ต้องเป็นศูนย์กว่าๆครับความน่าจะเป็นห้ามเกินหนึ่งแล้วก็ไม่มีค่าลบด้วยนะแล้วก็ไม่ต้องมีหน่วยนะครับ ความน่าเป็นมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งเท่านั้น โอเค ต่อไปนะครับ ข้อคอเสร็จแล้วนะครับต่อไปข้องอนะครับ หยิบความน่าเป็นที่หยิบได้ลูกบอลสีเดียวกัน สีเดียวกันนะฮะ ก็ต้องคิดอีเวนต์นะ เอ็น อี นะแต่ อันนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สีเดียวกันเนี่ยนะ มันบอกไหมว่าเป็นสีอะไร เป็นสีดำก็คือดำล้วนนั่นเองฮะดำล้วนก็สีเดียวกันถูกไหมขาวได้ไหมขาวล้วนได้ไหมก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าบอกว่าสีเดียวกันเนี่ยแปลว่า มันได้ทั้งขาวและดำนะนั้นต้องแยกคิดแหละครับ ต้องแยกคิดนะครับ เอ็น อี นะครับ ก็แยกคิดเอาดำ เอาดำมาก่อนดำล้วนดำล้วนนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือข้อกอ ถูกปะใช่ไหม ดำทั้งสองลูกถูกไหมครับเออสี่เลือกสอง อ่าฮะทีนี้ก็ต้อง ก็ต้องเลือกขาวล้วนด้วยใช่ไหม ขาวมีเท่าไหร่ครับสามนะสามเลือกสองทีนี้ไอ้สอง เหตุการณ์เนี่ยนะครับ มันเป็นคนละกรณีกันมันไม่ได้เกิดพร้อมๆกันใช่ไหม คือดำก็ดำล้วนขาวก็ขาวล้วนคือเกิดคนละกรณีนะครับมันเป็นการแยกกรณีมาฉะนั้น เราจะไม่คูณกันนะครับมันไม่ใช่เหตุการณ์เดียวกันนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่แยกกันต้องบวกกันครับ มันเป็นกฎการบวกถ้าเหตุการณ์เดียวกันให้คูณกันคือกฎการคูณ อ่า สี่ สี่ สอง คูเอ่อบวก สาม สี่ สอง สี่ สองบวกสาม สี่ สอง อ่ะได้เก้านะครับ เดี๋ยวเพิ่งตอบเก้านะลูก ต้องทำอีกทีหนึ่งหาร sample space นะครับ p เท่ากับเก้าส่วนยี่สิบเอ็ด อ่าได้ศูนย์สี่สองแปดหก โอเคนะ อ่าข้อข้อหนึ่งเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับนะนี่นี่แค่เบสิกเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปก็จะยากขึ้นนะ เออชุดนี้ยังง่ายอยู่นะ ข้อสองครับกล่องใบหนึ่งอ้าวกล่องเดิมเลยนะเนี่ยกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีดำสี่ลูกขาวสามลูกเหมือนเดิมเลยนะทีนี้ก็สุ่มหยิบลูกบอลทีละลูกสองครั้งแบบไม่ใส่คืนที่ จงหาความน่าเป็นที่จุดๆโอ้โหช้อ มีถึงช้อยฮะหกข้อย่อยเลย เอ่ม ยังไงยังไง มันต่างจากเดิมยังไงนะไม่คืนเหมือนกัน นะแต่เขาบอกว่าทีละลูกถูกไหม สองครั้งแปลว่าสนลำดับนะครับเมื่อกี้คือพร้อมกันถูกไหม พร้อมกันคือไม่สนลำดับ นะพร้อมกันคือไม่สนลำดับ เนี่ย ไม่คืนนะแต่ไม่สนแต่ไม่สนลำดับ เป็น เอ็น ซี อาร์ ใช่ไหม เพราะว่าหยิบพร้อมกันทีนี้แต่ไอ้ข้อสองเนี่ยนะ มันไม่สุ่มพร้อมกันมันสุ่มทีละลูก สองครั้งนะครับอันนี้คือสนลำดับแล้ว ฉะนั้นเนี่ยมันมันเป็นเจ็ดเลือกสองเหมือนเดิมครับ เป็นเจ็ดอ่าเจ็ดชี้สอง ไม่ใส่คืนเหมือนเดิมแต่ว่า มันสนลำดับ เพราะทีละลูก นะครับอันนี้สนลำดับ ดังนั้นมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ เอ็น ซี อาร์ ครับมันจะเป็น เอ็น พี อาร์ ซึ่งเขาเขียนอย่างนี้นะครับ N P R นะครับไม่ต้องมีวงเล็บนะครับวงเล็บเป็นของ เอ็น ซี อาร์ เท่านั้นนะ โอเคฉะนั้นหาความน่าจะเป็นเนี่ยคิด sample space ก่อน นะซึ่งก็จะไม่เท่าเดิมนะ ก็คือ N E เอ้ยขอโทษ N S นะครับ เออเออสูตรมันก็มีนะสูตร เอ็น พี อาร์ ก็มีแต่ไม่ได้ใช้นะมีปุ่มอยู่ เอ็น พี อาร์ ก็คือเอ่อ n fact หาร n ลบ r fact นะก็ ปุ่ม fact ก็มีแหละแต่ว่าไม่ต้องใช้เพราะมันมีมีปุ่ม เอ็น พี อาร์ ให้ ฉัน sample space นะครับก็คือ เจ็ด พี สอง เจ็ด พี สอง แล้วก็มีปุ่มนะครับ ให้เรากดเลยกดเลขเจ็ดก่อนแล้วก็ shift เอ็น พี อาร์ อยู่ใกล้ๆ เอ็น ซี อาร์ คือเครื่องหมายคูณนะ พี สอง กดเท่ากับได้สี่สิบสองนี่คือ จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ มันจะเยอะกว่า เอ็น ซี อาร์ นิดนึง ทีนี้ไปดูแต่ละข้อครับก็คือเหตุคิดเหตุการณ์หาความน่าจะเป็นใช่ไหม เริ่มจากข้อกอก่อน อ่าหยิบได้ลูกบอลสีดำทั้งสองลูกสีดำทั้งสองลูก ก็คล้ายๆเดิมนะฮะ เอ่อทีเนี้ยก็ใช้ เอ็น อี นะครับ ใช้ไม่ไม่ใช้ลูกไม่ใช้วงเล็บไม่ใช่ไม่ใช้ C แต่ว่าใช้เป็นตัว P ในการเลือกนะครับ เลขข้างบน P จะเป็นเลขที่มีเลขข้างล่างจะเป็นเลขที่เลือกนะครับต้องเป็นสีดำทั้งสองลูกนะ เอ่อดำมีสี่ เลือกมาสองก็คือ สี่ พี สอง สี่ shift พี สองกดเท่ากับได้สิบสองนะครับยังไม่ใช่คำตอบนะ ดังนั้นความน่าเป็นนะครับ พี อี เท่ากับสิบสองส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย sample space ก็คือสี่สิบสอง สิบสองส่วนสี่สิบสอง อ่า ศูนย์จุดสองแปดห้าเจ็ดนะจุดสองแปดห้าเจ็ด โอเคนะต่อไป ทำไมทำไมข้อย่อยมันเยอะกว่าเมื่อกี้ <laughs> อ่าหยิบได้ลูกบอลสีขาวทั้งสองลูกอันนี้ทำเหมือนข้อกอข้าม นะอันนี้ให้คิดเอง จริงแล้ว ขี้เกียจ <laughs> เฮ้ยคิดได้ก็คิดเองนะ ต่อไปข้อคอเลย แต่ไม่ไรทำการบ้านผิดบ้างไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าเล่าเหมือนกันหมดมันก็แบบดูผิดปกติใช่ป่ะ อ่ะ ลูกบอลสีต่างกันนะข้อคอหยิบได้ลูกบอลสีต่างกัน ทีเนี้ยทีเนี้ยทีเนี้ย เอ็น อี นะ ดำหนึ่งลูกขาวหนึ่งลูกนึกออกไหม ใช่ป่ะ เออ สี่ พี หนึ่งนะครับคูณกับ สาม พี หนึ่ง เนาะใช่ไหมดำมีสี่เลือกมาหนึ่งขาวมีสามเลือกมาหนึ่งครบแล้วถูกปะเออนี่คูณกันแต่ แต่อะไรแต่อะไรนะครับ จะบอกว่ามันสลับได้ด้วยเนาะนี่คือเพราะว่ามันสนลำดับไง พอสนลำดับปุ๊บนะฮะอันนี้ดำมาก่อน นะพอลำดับมีผลนะฮะมันแปลว่ามันสลับกันก็ก็มีผลด้วยเหมือนกันนับเป็นคนละวิธีฉันแยกกรณีนะครับ แยกเป็นอีกเอ่อ การสลับแบบนี้ คุณสลับได้กี่ครั้งเอางี้กัน สลับได้กี่ครั้งสองครั้งถูกป่ะ เออมันก็เหมือนกับว่าเมื่อกี้ดำมันมาก่อนใช่ไหม สี่ พี หนึ่ง สามคูณ สาม พี หนึ่ง อีกอีกกรณีหนึ่งก็คือสะขาวมาก่อน สาม พี หนึ่ง คูณ สี่ พี หนึ่ง พี หนึ่ง นับเป็นคนละวิธีกัน ฉันสลับได้สองครั้ง สองสลับนะครับ ถ้ารู้ว่าสลับได้กี่ครั้งเนี่ยเอามาคูณ นะครับคูณเพิ่มเข้ามานะถ้าใครอยากชำนาญนะครับแนะนำให้มาติว <laughs> โปรโมทอีกแล้วนะฮะ เออนี่เป็นการตลาดชัดๆก็เอาตามที่จำเป็นโอเคปะใครรู้สึกว่าเฮ้ยเฮียกูต้องผ่าน แล้วกูไม่ค่อยชำนาญ นะก็มาติวครับอันนี้ด้วยความหวังดีนะ เอ่อ สี่ พี หนึ่ง คูณ สาม พี หนึ่ง แล้วก็คูณสองครับ อีกทีหนึ่ง อ่าได้ยี่สิบสี่นะ โอเคได้ยี่สิบสี่วิธี เอออันนี้ก็แอบยากเหมือนกันนะเพราะว่ามันมันต้องใช้ skill เยอะ อ่าความน่าเป็นก็ พี อี อ่ะ N E N E ก็คือยี่สิบสี่ N S ก็สี่สิบเอ้ยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสองไม่เคยจำอ่ะ สี่สิบสอง ยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบสองนะครับ อ้าวเครื่องคิดเลขหาย เวน โทษครับ พี่ไปเอาออกตอนไหนวะ ไม่ใช่ดิ ยี่สิบสี่ส่วนสิบสอง ได้เท่ากับห้าเจ็ดหนึ่งสี่จุดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ ทำไม pop up ไม่ได้อะ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ อ่ะเนี่ย ทำทำไปก็แบบว่า จะเจ๊ง เนี่ยแอปจะเจ๊งอ่ะ ต่อต่อต่อ ไหวไหมครับต้องไปศึกษาเพิ่มนะอันเนี้ย ต้องเรียนในห้องด้วยแล้วอ่านเองด้วยนะ ถ้าไม่ติวก็ก็อ่านเองนะครับ ข้องอหยิบได้ลูกบอลสีเดียวกัน หยิบได้ลูกบอลสีเดียวกันอันเนี้ย ต้องแยกกรณีเหมือนกันครับ เอ็น อี นะครับ ก็แยกเป็นดำทั้งสองดำล้วนก็คือสี่มีสี่เลือกสองใช้ P นะครับ บวก ขาวล้วน สาม พี สอง เท่ากับได้เลย อันเนี้ยถ้าถ้าเป็นกรณีที่เป็นสีเดียวกันมันไม่ต้องสลับไม่มีการสลับนะสลับไงก็คือนับเป็นหนึ่งเหมือนกัน เอ่อ สี่ พี สอง บวก สาม พี สอง สี่ shift พี สอง บวก ใหญ่เลยทีนี้ อ่ะสิบแปดนะครับ ทำไมทำไมไม่ pop up ไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยอ่ะ สิบแปดแล้วเอาลืมอีกแล้ว เออสิบแปดหารนั่นแหละฮะหารสิบ หารสี่สิบสองเหมือนเดิม คราวนี้เป็นนะครับ พี อี เอ็น อี ส่วน เอส นะครับ สิบแปด หารสี่สิบสอง สี่สองแปดหกนะจุดสี่สองแปดหก ศูนย์จุด สี่สองแปดหก อ่ะ นะรู้นะทำไมต้องทำไมต้องใครไม่รู้บ้างว่าทำไมต้องบวกนะ ย้อนไปดู ย้อนไปดูข้อที่แล้ว ข้อจอนะครับ เอ่อหยิบได้ลูกบอลสีดำในครั้งแรก หาอีเวนต์ครับเดี๋ยวต้องเพิ่มหน้านิดนึง หยิบได้ลูกบอลสีดำในครั้งแรก ครั้งที่สอง ไม่พูดไม่พูดอะไรถูกไหม ฉะนั้นอ่าดูบอลสีดำในครั้งแรกนะ สีดำมีอ่ะ เอ็น อี ก่อน อ่ะสีดำมีสี่เลือกมาครั้งแรกจะเป็นหนึ่ง สี่ พี หนึ่งนะครับ อันนี้ต้องเป็นดำแน่ๆแหละมีสี่เลือกหนึ่ง แล้วก็ ครั้งที่สอง เขาไม่บอกว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับ เออก็ได้ทั้งขาวและดำนั่นแหละนะทีเนี้ย ก็ทั้งหมดเลยมีเจ็ดใช่ป่ะ เออเป็นอะไรก็ได้แล้วทีเนี้ยอันที่สองเนี่ย อาจจะเป็นดำก็ได้หรือเป็นขาวก็ได้แต่ว่า เออใช้ใช้ เอ็น พี อาร์ ในการเลือกนะ แล้วก็เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งลูกไม่คืนด้วย นะก็เหลือเท่าไหร่ครับมีเจ็ดเหลือหก เลือกอีกหนึ่งคูณกัน เจ็ดเอ่อสี่ พี หนึ่งคูณหก พี หนึ่งซึ่งก็คือสี่คูณหกนั่นแหละ เอ่อสี่ พี หนึ่งคูณหก พี หนึ่ง สี่ shift P หนึ่งคูณหก shift P หนึ่ง อ่าได้สิบเฮ้ย ทำไมไม่ใช่สี่หกอ๋อคูณ ไม่ใช่บวกขอโทษ คูณครับยี่สิบสี่นะได้ยี่สิบสี่ หารสี่สิบสองเลยไหม ยี่สิบสี่หารสี่สิบสองได้ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่เหมือนกัน อ่ะได้ยี่สิบสี่นั้นความน่าเป็นนะครับ P E เท่ากับ ยี่สิบสี่ส่วน สี่สิบสอง ศูนย์จุดห้าเจ็ดหนึ่งสี่ อ่าบังเอิญบางทีเลขก็ตรงกันโดยบังเอิญนะครับ ก็เป็นไปได้ไม่เป็นไร ต่อไปข้อชอนะครับหยิบได้ลูกบอลสีดำในครั้งที่สอง หยิบได้ลูกบอลสีดำในครั้งที่สองนะครับ อ่า เอ็น อี นะครับ เออทีเนี้ย เอ็น พี อาร์ เรา เราจะไปดูอันที่เป็นเงื่อนไขก่อนลูกที่สองก่อน ให้สองคือ สี่ พี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย ก็จะเป็น หกนะครับ เจ็ดไปแล้วเหลือหนึ่งเอ้ยไปเหลือไปแล้วเหลือหกใช่ไหม พี หนึ่ง นะครับ ลูกแรกเป็นอะไรก็ได้นะแต่ลูกสองต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะครับ ก็ยี่สิบสี่เหมือนกัน แล้วก็บังเอิญเท่ากันนะ ทั้งความน่าเป็นนะครับ พี อี ก็ยี่สิบสี่ ส่วนสี่สิบสอง อ่าบังเอิญเท่านะครับ ห้าเจ็ดหนึ่ง สี่ โอเคนะครับ นี่คือการบ้านนะ นี่คือเบื้องต้นนะ ต่อไปก็จะซับซ้อนมากขึ้นนะครับ โอเค งั้นก็ขอลาไปกันครับ สวัสดีครับ ใครไม่เข้าใจก็ ถามเข้ามาในกลุ่มได้นะ